น้องปิดท้ายด้วยภาพเหมือนกัน
ค่ะ
ภาพประทับใจ ภาพ <laughs> มินิคอนเสิร์ต
อ่าฮะ
กันนภัทรสเปคคนในฝันหนึ่งในพันล้าน
อ๋อ
ห้องมินิเธียเตอร์รัชดาลัย
ที่จัดกิจกรรมกับแฟนคลับใช่ไหม
ที่เรามีการพูดไปกิจกรรมวันนั้นน่ะ
คนที่มีรอย่
ใช
มันแบบว่า
ให้ส่งสเปคคนในฝันมา
โอ้
เวลาอิงกายซบลงตักนอน
แล้วแต่ละคนที่ไปนะ ก็มีสเปคมีเรื่องราวของเขาอะ
ด้วยแววตาที่หวาน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคล้ายสเปคดูไปมาดูมาแล้วคล้ายๆน้องกันเลยใช่ไหิม
จร ง นะ
ฝันดี
นี่ไง
หล่อคมร้องเพลงเพราะอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ
สเปคนี้แหละที่ฉันอยากจะได้เป็นคู่ชีวิต
เนี่ยรอ รอให้เขามาร้องเพลงให้ฟังอยู่เลยเนี่ย
ๆคนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ
บรรยากาศอบอุ่นมากนะพอรับจำนวน
ค่ะ
คนที่พร้อม
จำกัด
พอที่แคบไว้
ก้าว
ไม่เมา มันต้องแบบว่าอบอุ่น
ร้ายดีแค่
จ้าจริง
จะได้ดูแลกันได้ทั่วถึง
ค่ะ
คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมี ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์
เพลงน้องกันนี่ฟังหน่อยก็พอจริงๆนะเสียงเขาหล่ออ่ะโอ
น้องฟังประทับใจมาก้ เนอะแล้วห้องแบบว่าประมาณหนึ่งนะแล้วก็มีคนอยู่เต็มแล้วอบอุ่นร้องเพลงแบบนี้นะอืม
นะคะ ค่ะ เออนะคะนี่ถ้าไม่มีน้องกันนี่อื้อหือนอนหลับใส่เลยนะคือเพลงมันเพราะจริงๆแต่มีน้องกันเราก็เลยแบบเอ้ยดูหน้าหล่อๆไปด้วยมันแบบพริมมาก
ทำไม ใช่ อ๋อเคลิ้มทีเดียว ก็เลยเอาภาพดีๆแบบนี้แหละมาฝากคุณผู้ชมกัน
นะคะ